สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงที่ปรับขาตั้งกล้องลงก่อน รอแป๊บหนึ่งนะคะกำลังจุดธูป โอ้ยไม่ติดอะ
โอเค
เอากระดาษไปบังทำไม มันก็เห็นอยู่ดี เอ้า เหยียบกระถางธูปมาหน่อย เหยียบกระถางธูปมาอีก งั้นหนูปรับขาตั้งกล้องลงอีกนิดหนึ่ง นอนอยู่แล้วหนูก็โดนอำ ปกติอะเวลาหนูนอนแล้วหนูก็จะต้องหลับเลย <laughs> เพราะว่าจะไม่ค่อยแบบมาตื่นต่อ แต่นอนปุ๊บพอลงไปถึงปุ๊บโดนอำเฉยเลย ตายายหนูขอหันมาทางนี้นะ เดี๋ยวเขามองไม่เห็นกัน เดี๋ยวหนึ่งพยายามหันหาไฟนะคะ จะได้เห็นตัวเลข ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ขอให้พรุ่งนี้ถูกรัฐบาลไทย3ตัวตรงๆนะคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่กดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกรัฐบาลไทยวันพรุ่งนี้3ตัวตรงๆเลยค่ะ ขอให้ถูกรัฐบาลไทยพรุ่งนี้3ตัวตรงๆเลย หนูหลับแล้วนะ หนูไปเซฟวันมาแล้วหนูหลับแล้ว แต่ว่า โดนอำจะนอนแล้วเหมือนแบบเขาไม่ให้นอน หนูก็เลยโทรไปหาแฟน แฟนขึ้นมา พอแฟนขึ้นมาหนึ่งไลฟ์ในเฟซก็หลุด พอไลฟ์สดในเฟซบุ๊กส่วนตัวก็หลุด ไลฟ์ในเพจแล้วเพจมันโดนปิดกั้นค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ใครที่ช่วยกดแชร์คนละ1แชร์นะ ขอให้ลูกค้าถูกหวยรัฐบาลไทยวันพรุ่งนี้3ตัวตรงๆเลยค่ะลูกค้า ขอให้คนที่กดไลค์กดแชร์ ถูกหวยรัฐบาลไทย3ตัวตรงๆนะคะ ใครที่แบบว่าไม่แชร์ก็ขอให้ลืมซื้อแล้วกัน ใครที่ไม่แชร์ขอให้ลืมซื้อ ใครช่วยกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกรัฐบาล3ตัวตรงๆค่ะ เพจหนึ่งโดนปิดการมองเห็นนะคะ โดนปิดกั้นการมองเห็น
เพราะฉะนั้นเห็นตัวไหนต้องไลค์ต้องเว้นให้หมด แล้วก็แชร์
ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ คนละ1แชร์นะ ใครแชร์ขอให้ถูกรัฐบาลไทย3ตัวตรงๆนะคะ ลูกค้าขาอุ้ยเลขตัวแรก เลขตัวแรก เลขตัวแรกมาแล้วนะคะเลขตัวแรกมาแล้วไม่รู้ตรงใจกับใครที่ชอบไหมนอนไม่ได้ลูกค้า โดนอำ นอนไม่ได้เลยต้องมาจุดธูป ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละ1แชร์ใครแชร์ขอให้ผู้นี้ถูกรัฐบาลไทย3ตัวเลยค่ะลูกค้าใครเข้ามาแล้วนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาเพิ่งเห็นเพิ่งติดตามเพจนะคะช่วย1กดแชร์คนละแชร์ใครที่ช่วย1กดแชร์คนละ1แชร์ขอให้ถูกรัฐบาลไทยวันพรุ่งนี้3ตัวตรงๆเลยวันนี้1คืนนี้เป็นคืนที่1จุดธูปให้เพราะว่า1นอนแล้วรู้สึกเหมือนคนโดนอำอ่ะจะนอนแล้วเขาไม่ให้นอนจะนอนแล้วมันแบบจะนอนไม่ได้อ่ะหนึ่งก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็เลยชวนแฟนว่าไม่รู้มีอะไรก็เลยลองชวนมาจุดธูปดูนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะคะคนละ1แชร์นะใครแชร์ขอให้ถูกรัฐบาลไทยนะคะใครไม่แชร์ก็ขอให้ลืมซื้อ ใครไม่แชร์ก็ขอให้ลืมซื้ออุ้ย ลูกค้าหนูว่ามันเป็นเลข งวดที่แล้วอ่ะแฟนหนูจุดได้อ่ะ46แต่หนูไม่ได้เอาลงเพจให้ดูนะคะเพราะมันตรงกับเลขขันน้ำมนต์ ป้า ตัวเดิม จุดได้ตัวเดิมอ่ะ46หัวน่าจะเป็น66หรือ8ก็ไม่รู้ ไม่6ก็8ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครกดแชร์ขอให้ถูกรัฐบาลไทย3ตัวตรงๆนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะใครเข้ามาแล้วแชร์แล้วขอให้ถูกรัฐบาลไทย3ตัวตรงๆใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยค่ะ ใครเห็นเลขอะไรบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยนะคะ ใครเห็นเลขอะไรบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยนะคะ
พี่ช้างที่ห้องกับข้าว
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ประกบเป็นคนขึ้น ใครเห็นเป็นเลขอะไรบ้างป้าขอไฟส่องหน่อย ใครเห็นเป็นเลขอะไรบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยค่ะ ว้ายลูกค้าตัวเดิม เห็นเป็นตัวเดิมเลยค่ะ ตัวเดิมอ่ะ46เห็น46แล้วอ่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หนึ่งเห็นตัวเดิมมา46งวดที่แล้วที่ป้าจุดอะ ได้446หนึ่งอ่ะจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้อ่ะนอนแล้วหลับแล้วด้วยอยู่บนรถหนึ่งเป็นคนที่แบบว่าถ้าเดินทางหรือไปไหนนะหนึ่งจะหลับบนรถทันทีเป็นคนชอบเหมือนนอนเหมือนชอบนอนบนรถมากพอหลับเสร็จปุ๊บหนึ่งกลับมาถึงบ้านแฟนก็อุ้มขึ้นไปบนห้อง ขึ้นไปบนห้องแล้วหนึ่งก็หลับแล้วแหละแต่จู่ๆก็แบบมันเหมือนคนโดนผีอำอ่ะเหมือนคนโดนอำแบบนอนไม่ได้อ่ะ ก็เลยชวนหนึ่งก็เลยโทรมาหาแฟนแฟนอยู่ข้างล่างหนึ่งก็เลยว่าขึ้นมาหาหน่อยคือโดนอำแล้วรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเค พอโดนอำเสร็จปุ๊บ ไอ้นี่ <laughs> เลยชวนกับแฟนลงมาข้างล่างลองมาจุดธูปขอเจ้าที่ดูเพราะว่าเจ้าที่ที่บ้านหนึ่งเขาชอบให้เลขนะคะเขาชอบให้เลขชอบให้หวยมากมาจุดแล้วก็คือได้แบบได้บ่อยได้ตลอด เนี่ยหนึ่งเห็นก็คือตอนนี้เป็น46หนึ่งเห็น4กับ6นะคะใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปเลขขันน้ำมนต์กับเลขรัฐบาลไทยของหนึ่งนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้หนึ่งไม่ได้ไลฟ์ ว้ายลูกค้าพิมพ์เลขนี้ขึ้นมา เห็น46แล้วอะแต่อีกตัวหนึ่งไม่รู้อะไร ใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาหน่อยค่ะ ใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยนะคะ ใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาหน่อยนะคะแล้วหนึ่งจะ เนี่ยรอธูปไหม้หมด วิหนึ่งเห็นเป็น462อ่ะ หนึ่งเห็นเป็น462 หนึ่งเห็นเป็น462อ่ะทุกคนใครเห็นเป็นเลขอะไรบ้าง ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเห็นเป็น462อ่ะ หนึ่งเห็นเป็น462ป๊าป๊า46ตัวเดิมนะ เนี่ย462เห็นเป็น462อ่ะเหลือตัวสุดท้ายมีไหม
อืม
เอ้ยมีอีกตัวหนึ่งลูกค้าค่ะมันเป็นเลข4ตัว ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เพจหนึ่งโดนปิดการมองเห็นนะเพจโดนปิดกั้นการมองเห็นนะคะเวลาไลฟ์ไปมันไม่แจ้งเตือนลูกค้า มันไม่แจ้งเตือนลูกค้าเวลาไลฟ์สด โดนปิดการมองเห็น ใครที่เห็นแล้วเนี่ยไปซื้อด้วยนะคะ เอาเหลือ 23,000 คนที่ไม่ได้ดูเลขตัวสุดท้ายไม่ถูกอย่าว่ากันเด้อ เลขคนที่ไม่ได้ดูเลขตัวสุดท้ายอ่ะ มันมีเลขตัวสุดท้ายอยู่ด้านล่างนะคะคนที่กดออกก่อนแล้วไม่ได้กดเข้ามาดูอย่าว่ากันนะเดี๋ยวจะมาบอกว่าดูแล้วไม่เห็นเลยค่ะ 23,000 คนดูที่ยังดูอยู่ช่วยเป็นพยานให้ด้วยนะคะว่าตัวเลขมันเหลืออีกตัวหนึ่ง เลขที่ขึ้นมาทั้งหมดก็คือ4625นะคะ4625ที่ขึ้นมาทั้งหมดนะคะ4625 23,000 คนดูตรงนี้นะคะเป็นพยานที่หนึ่งด้วยนะคะ 23,000 คนดูตรงนี้เป็นพยานที่หนึ่งด้วยนะคะว่าตัวเลขมีทั้งหมดก็คือ4625นะคะมี4ตัวนะ4625หนึ่งเห็นเลขตามนี้นะคนที่กดออกไปก่อนแล้วไม่ได้ดูอย่ามาดราม่านะคะว่า ถ้ามันออก625อย่างเงี้ย แล้วมาบอกว่าตัวเองไม่ถูกอย่างเงี้ย หนึ่งด่าเลยนะหนึ่งบอกก่อน หนึ่งจะให้แคปเลขหนึ่งค่ะ ป๊าป๊ามาเอาเลขอะไรมาแคป เลขธูปก็คือ4625นะคะเดี๋ยวหนึ่งให้แคปเลขหนึ่งแป๊บนึงปรับขาตั้งกล้องเลย เดี๋ยวหนึ่งให้แคปเลขขันน้ำมนต์กับเลขของหนึ่งค่ะ เอามาแคป มา แคปเลขขันน้ำมนต์ แคปนะคะ เลขขันน้ำมนต์คือ597567เลขขันน้ำมนต์คือเลข597567นะคะ ส่วนเลขที่1ให้ในกลุ่มสมาชิกก็คือ431นะคะ มีเท่านี้นะลูกค้ามี2หางตัดเล่นเอานะ มีอยู่2หางนะคะ ตัดเล่นเอา ได้เห็นกันหมดแล้วแหละป๊า ป๊า โอเค เก็บเลย ได้เห็นกันหมดแล้วแหละ ได้จุดแล้ว อ่ะ เก็บมา เฮ้ย หนึ่งชอบงวดนี้ก็คือหนึ่งชอบ59 5995ชอบมากซื้อลอตเตอรี่มา เยอะพอสมควรค่ะ 5995 เดี๋ยวเพจเนี้ยอาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เพราะว่ามันโดนปิดการมองเห็นเวลาไลฟ์สดหรือโพสต์อะไรไปมันไม่ขึ้นนะคะ มันไม่แจ้งเตือนให้กับลูกเพจ หนึ่งก็อาจจะปิดแล้วก็จะเปิดเพจใหม่ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดวันนี้ขอให้พรุ่งนี้รวยๆรัฐบาลไทยกันนะคะ ได้เวลาขึ้นนอนแล้วง่วงแหละ ง่วงแล้วก็อยากนอนมากแต่โดนอำนอนไม่ได้ก็เลยเป็นอาการแบบนี้ เลยมาจุดธูป น่าจะได้นอนแล้วแหละทีนี้ โอเค พรุ่งนี้เจอกันนะคะ ปิดไลฟ์แล้ว ได้จุดธูปแล้วสบายใจแล้ว